สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเด้อค่ะสิมาตามตัวเลขของอภิทัศน์เนาะค่ะเนาะพิทัศน์ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพชรพารวยมาอยู่ ที่กระท่อมหลวงปู่สวงเนาะค่ะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ของวัน ของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาตามตัวฝันมาตามความฝันพิทัศน์เด้อค่ะพิทัศน์ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิ ฝันแบบใดเนาะค่ะเพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะนี่ค่ะ เพชรพารวยก็มาอยู่ ที่กระท่อม ละสังขารหลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะค่ะบรรยากาศเนาะค่ะนะกองไฟ เพิ่นบ่เคยดับเนาะค่ะเนาะสิจุดไว้ตลอดเนาะค่ะเนาะกองไฟ นี่ค่ะ พุ่นเนาะค่ะเนาะกระท่อมของหลวงปู่สวงเด้อค่ะพุ่นนะคะ นี่นะคะเนาะบรรยากาศนี่นะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดี
ับ สวัสดีพี่ทัศน์
สวัสดีนะ
ค่ะ
พี่ทัศน์นะครับผม
โอ้ทำไมพี่ทัศน์ต้องปิดหน้า
ทำไมคะพี่ทัศน์
ครับ
เลขจะออกตัวกลับบอก
วันที่ผ่านมาตัวเลขของพี่ทัศน์พี่ทัศน์บอกว่าถ้า
ครับ
ไม่ออก
งวดนี้ก็จะออกงวดหลัง
อืม
จะเป็นแบบนี้
ครับ
พี่ทัศน์ให้1 กุมภาเนาะ
ให้วันที่1 ครับมาออกวันที่ 16ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเอาวันที่16ออกวันที่1อีก
ค่ะแต่ว่าความฝันของงวดนี้ก็มีอยู่
ครับ
แต่ว่าอย่าทิ้งงวดที่ผ่านมา
ครับก็ ผมก็เอาลงให้อยู่
ค่ะ
ครับ
พี่ทัศน์ก็บอกวันนั้นที่ใครได้รับชมคลิปก็จะเห็นเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่พี่ทัศน์ให้ตัวไหนนะคะขอโชว์งวดวันที่16นี่
845ครับ
845
845กับ 27
วันที่ 845 27
845 กับ 27 เนาะ
อย่าลืมตาม
งวด ที่แล้วนะครับผม
อันนี้งวดวันที่
อย่าลืมเอาไปซื้อวันที่1 เดือน
1 มีนา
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 มีนาคม
มีนา มีนาคมนะครับ
845กับ 27เด้อค่ะ
เอาเสียงใคร
อ๋อเหมือนงวดนี้ผมให้วันที่1
ค่ะ
อืม
กุมภา
ครับผม
แต่มันออก
พี่ทัศน์
435
อะไร ออกอะไร
ไปออก
43 ค่ะ
นะวันนั้น
ไปออก 16กุมภา
ครับ ครับมาออก16 กุมภา
แต่มันออก43เพราะว่าพี่ทัศน์บอกว่าถ้ามันไม่ออกให้ตามงวดนึง
ครับ ครับเพราะหลวงปู่บอกว่าเจ็บขาช่วงนี้เดินไม่ไหวก็เลยออก
ออกช้าก็เลยช้าหน่อย
ตามหลัง
ครับผม
งวดนี้ก็ฝันว่าหลวงปู่ให้รูปภาพ
อืม
ชุดหนึ่ง
ครับผม
รูปภาพมันอยู่ในตู้เนี่ยผมไม่ได้เปิดมาให้ดู
อืม
รูปภาพหลวงปู่ถ้าพูดภาษาเขมรก็ หลวงปู่ว่าเอารูปนี้
ครับ
ไปเป็นยาทาแผล
อ๋อ
บอกผมก็มีแผลจริงๆครับ
ครับผม
พี่ทัศน์เป็นแผลอยู่ที่ขาจริงๆ
ก็เดิน เดินเดินเตะไม้ไผ่3 เดือนเลยยังไม่หาย
อ๋อค่ะ
ครับ
อืมครับ
ก็เลยฝันอย่างนั้นว่าหลวงปู่เอา รูปที่ถือยาเอาไปทาแผล
อืม
แต่ท่านพูดภาษาเขมรไทยยัวรูปนี่เต้าอยู่ทนำตัวเลียบจื้อ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับก็คือเอารูปนี้ไปแล้วก็เป็นยา
ครับ
รักษา แผลที่ยังไม่หาย
ครับผม
ก็ฝันได้นิดเดียวนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
เพราะ
อืม
เวลาผมฝัน ส่วนมากมันจะลืม
อืม
ครับแต่ถ้านอนในเต็นท์ตรงนี้นี่ฝันแม่น
ค่ะจะฝัน
นอนที่สบายสบายตรงนั้นขี้เกียจหน่อย
อืม
ค่ะ
อืม
ครับฝันแล้วลืม
ครับ
ครับบางทีก็นอนไม่หลับทั้งคืนก็มี
อืม
ต้องลุกมานั่งกับหลวงปู่ช่วงกลางคืนตีหนึ่งตีสอง
ครับ
ก่อไฟให้หลวงปู่ แต่งวดนี้จะเอา ตัวเลขที่อยู่ในรูปภาพ
ค่ะ
อืม
ครับในรูปภาพที่หลวงปู่ยื่นให้
ในความฝันใช่ไหมครับ
ครับ ในความฝันฝันต่องวด
ค่ะ
ครับ
ส่วนมากฝันต่องวดจะแม่นอยู่
อ๋อฝันต่องวดเลยนะครับ
ครับ ก็จะมีตัวเลข1101
1101
ครับ
1101
ครับ
1101ในรูปภาพนะรูปภาพอยู่ข้างในเดี๋ยวผมเอาโชว์ให้ดู
อืมครับ
อืม
1101ก็จะเป็นแบบนี้
1101
อ๋อ
เป็นเลขสี่ตัวเลย
ครับ
827
1101
1101แล้วผมจะให้ ตัวเลขหนึ่งนี้เป็นเลข7ก็
อ๋อ
เลขเจ็ด
คือตัวนี้
อ๋อ
เป็นเลขเจ็ด
ลง ครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้
ครับ
หนึ่ง
มองเห็นหรือเปล่า
เห็นค่ะเห็น
จะให้หนึ่งเป็นเจ็ด
ครับเพราะมันมาเบิ้ล
ค่ะ
ก็เลย
อืม
อ๋อ
เอา1เป็น7สักตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าในรูปมันจะมีเลขหนึ่งสามตัว
1101
ครับ ในรูปภาพหลวงปู่ที่ท่านที่ผมฝันท่านให้ยื่นยาให้
อ๋อ
ก็จะมี 1101
ค่ะ
ครับ
ผมเคยฝันตั้งแต่ ปีที่แล้วแต่ไม่ทราบว่าออกอะไรผมจำไม่ได้
ค่ะ
อืม
ครับ1101นี้เราเอา1ตัว1มาเป็น7
ถ้าพี่ทัศน์เอามาแล้วจะเป็นเลขไหนคะ
1แทน7
เป็น 107 ได้ไหมคะ
7แทน 1 ครับ 1107ก็คือเราเอาตัด1ออกเป็น701หรือ 71ก็
เป็น 701
จะเป็นแบบนี้ครับ ดึงลง
เดี๋ยวให้พี่ทัศน์เขียนเผื่อ FC ไม่เข้าใจค่ะ ลองเขียนแยกให้
ครับ
คือเท่ากับเอาเนาะ
อ๋อถ้ากลับครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แบบนี้ครับ
170เท่ากับ
อืม
ครับ
อ๋อ 170นะครับ
170
คือถ้าเลขของผมในวงกลมนี้จับขึ้นก็ได้ เฉียงก็ได้ ครับ
อืม
พอผมถ้าผมให้ส่วนมากผมจะให้แค่นี้แล้วเราจับออก
ครับ
ครับตัวนี้ คือตัวงวดก่อนเนาะมัน 27ยังไม่ออกผมก็ดึงลงมาครับเลข3เลข3จะเป็นตัวนี้
เป็น เลขตาม อีกใบหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่ผิด เดี๋ยวเด้อ FC
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงือผมนะผมจะดึงลงมาแบบนี้
อ๋อ
เป็น
อืม
อ๋อ
ครับ
827
ครับเพราะ
45ตัดออกเหรอคะ
43ออกแล้ว 45ไม่ต้องเอาครับ
45
45ตัดออก
ครับ5ตัดออกเอาลงแบบนี้ ครับ
827
ครับ827
827
827
ครับ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปเอาเด้อพี่น้อง
<laughs> เก็บเด้อ
827คือเลข
แนวทางเด้อถ้าผิดถูกก็อย่าว่ากัน
827คือเลขตามเด้อค่ะ เลขตามต่องวด
ครับเลขตามต่อ
827 มันก็จะเป็น
ตอนนั้นผมก็ฝันเห็นหลวงปู่เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ตีเป็น9
ครับ
ครับ ช่วงนั้นมันออก95เนาะ
ค่ะ
95ผมให้845มันออก95กับ43ครับ ก็เลยเอา8ลงมาอีกเป็น827 3ตัว
ค่ะ
ครับ ถ้าไม่ผิดก็ถูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ก็โชว์เยอะไม่ได้หรอก
ครับ
ให้ FC ตัดเอา1101 เท่ากับ170เหลือ 17ครับ824
ครับ ครับ
8 827
เป็นเลขตามแบบนี้ได้ไหมคะพี่ทัศน์
อะไรนะ
ถ้าเราลองแล้วลองทำให้ FC ดู แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ให้ FC ลองพิจารณาดู
ครับ 2ตัวก็คือ17นั่นแหละครับ
ถ้าเบิ้ลก็
11
11 เนาะก็จะประมาณนี้เนาะพี่ทัศน์
ครับ ขยายไปขยายมาเยอะจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ FC พิจารณาเพราะว่าพี่ทัศน์ก็อธิบายแล้วลองให้ FC ดู
ขยายไปขยายมาเยอะจังเลย
แต่ว่าตัวเลขที่ปู่ยื่นให้ในรูปมันจะเป็น 1101
1101 ครับ
ครับ
1101ในรูปภาพนั้นผมเคยฟันครั้งหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่าออกอะไร
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
โชว์เยอะเดี๋ยวเขาด่าแม่เอา
แต่ก็พี่ทัศน์บอกว่าให้เอา7ไปแทน1เพราะว่า1มันจะมีเยอะ
ครับพอหนึ่งมา3ตัว
เพราะว่า ค่ะ
ครับ
ครับ
เราก็ตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งแล้วก็เอา7ไปใส่
เป็น 170
แล้วก็ตัดข้างหลังออกครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเบิ้ลก็คือ11
ก็ไม่แน่
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะพี่ทัศน์
ครับ ก็เป็นแนวทางอุทารูอย่างนั้นผมเป็นเศรษฐีเลย <laughs> การให้แนวทางนี้ผมก็คืออยู่กับหลวงปู่ยังไงก็ต้องให้แนวทางผิดถูกก็ต้องให้
ครับผม ครับ
ครับให้จนพูดไม่ได้นั่นแหละ
อืม
ครับก็อยู่กับหลวงปู่เพราะท่านเคยให้อย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าบุญวาสนาเรามีก็ดวงก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะแต่
แต่
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหนฝันแบบไหนอยู่กับหลวงปู่ก็ต้องเผยแพร่ให้
ค่ะ
FC ได้ดูได้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็อยู่กับหลวงปู่แต่ถามว่าผมเคยเห็นหลวงปู่ไหมอันนี้ก็บอกว่าครั้งแรกในชีวิตอายุ13ปี ครับ
ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
เห็นหลวงปู่ตั้งแต่อายุ13
ตอน
ปีปี 2529
ค่ะ
ปี 2534 อายุประมาณ
อืม
17-18 ก็มาตลอด
ครับ
ครับจนท่านละสังขาร
ค่ะ
ครับแต่ส่วนมากถ้ามาตรงนี้ไม่เห็นผมก็เข้ามาข้างหลัง
อืม ครับ
ครับผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ถามไม่บอกถ้าไม่ถามไม่รู้
ค่ะ
อืม
ครับ ผมต้องถามอย่างเดียว ครับถ้าเป็นศิษย์หลวงปู่เขาจะไม่พูดอะไรง่ายๆนอกจากถาม
อืม ครับ
ครับ สิ่งที่รู้อาจจะพูดไม่ ให้ใครรู้ก็ได้
ครับ
ครับต้องถามอย่างเดียว
ค่ะ
คืออยากรู้อะไรต้องถาม
ครับต้องถามถ้ามาที่กระท่อมละสังขารเนี่ยต้องถามอย่างเดียว
ต้องถามอย่างเดียว
ค่ะ
ครับแล้วผมจะไม่ออกไปพูด แบบโดยพลการไม่ได้ ครับ
อืม
อืม
มาตรงนี้อยากรู้ว่าหลวงปู่เป็นยังไงหลวงปู่อยู่ตรงไหนหลวงปู่มาอยู่ที่นี้ปีอะไรหลวงปู่ทำอะไรก็ต้องถาม
ครับ
ก็ต้องเดินมาด้านหลัง
ครับต้องเดินมาด้านหลัง
จะเห็นพี่ทัศน์แล้วก็ต้องถาม
ครับ แต่บางคนเดินมาไม่เห็นบอกว่ามีคนเฝ้าอยู่ไหมมีครับมีตลอด24 ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มีตลอดกลางคืนก็ต้องลุก ก่อไฟให้หลวงปู่
ก็คือไฟจะไม่ให้ดับเลย
ประมาณตีหนึ่งตีสองไม่ให้ดับครับ
ค่ะ
กองไฟนี้ไม่ให้ดับ จุดไว้ตลอด ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็เป็นความฝันต่องวดเนาะ
ครับผม
ครับต่องวดครับ
พี่ทัศน์ หลวงปู่มายื่น
แต่เสียดายที่มาก่อนน่าจะมาหลังวันที่24ก็
อ๋อ
อืม
วันที่24วันพระใหญ่บางทีหลวงปู่อาจจะมาย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับ เพราะวันพระส่วนมากเลยผมจะจุดธูปจุดเทียนทั้ง หลายจุด
อืม
ก็ตรงต้นจบกใหญ่หน้าศาลแล้วก็ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ตรงหลวงปู่แล้วก็องค์ใหญ่ผมจะจุด
ครับ
ทุกขึ้น15ค่ำของทุกเดือน
อืม
ครับแล้วก็แรม15ค่ำของทุกเดือน
ครับผม
เดี๋ยวยังไง
เดือนหนึ่งผมจะจุด
ก็รอ
ช่วง15ค่ำครับขึ้น15ค่ำ
อ๋อพรุ่งนี้เป็นวัน
อืม
วันพระใหญ่
พระใหญ่
ครับขึ้น15ค่ำ
ค่ะ
แต่ผมจุดธูปเสร็จปุ๊บ
มื้ออื่นปูกินข้าวจี่
ผมจุดธูปเสร็จปุ๊บ
ต้องหลังวันพระเนาะ
แล้วก็ก่อไฟให้หลวงปู่แล้วขึ้นนอนเลยไม่ลง
อืม
จนเช้า
ครับ
ครับ มาโชว์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวเลขนะครับผม
อันนี้ก็คือเป็นฝันต่องวด
ฝันต่องวด
แนวทางนะครับผม
แคปไว้เลยเด้
จากพิทัศน์นะครับผมเลขความฝันนะครับ
อนะครับผม
แต่ผมลืมบอกว่าจุดธูปผมจุดธูปก็ได้
ฝันว่าปู่ยื่น
714
รูปภาพให้นะครับก็มีตัวเลข
จุดธูป
ครับ
นะครับ
714เลขธูปพิทัศน์จุด
เป็นเลขธูปใช่ไหมคะ
เลขธูป ครับ 714
เลขธูป
เลขธูป714
714
ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่น่าจะมาลาวมั้งวันนี้
อ่า ไม่แน่นะ
เดี๋ยว
ครับ
คะ
ให้
พี่ทัศน์พาไปดูอะไรนะรูปภาพ
รูปภาพอยู่ในตู้พี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสต็อปแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเปิดดูเนาะ โอเคครับ
ตัวเลข
แต่ตัวเลขอยู่ตรงไหนครับพี่
ตัวเลขอยู่ข้างหลังครับ
อ๋ออยู่ด้านหลัง
ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวนี้เป็นรูป
อืม
อ๋อ
อยู่ในความฝัน
นี่นะคะ
ให้ดูแต่รูปนะ
อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
นะคะ
ครับอันนี้เขียนตั้งแต่รูปหลวงปู่ยื่นให้ตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขาร
1101
ครับแต่ไม่รู้ใครเขียน
จะเป็นตัวเลขเล็ก
แต่เมื่อคืนนี้มาฝันได้
เป็นตัวเลข
ครับ
ตัวเลขเล็ก
1101 นะครับท่านผู้ชม
ครับเล็กๆ 1101
ๆเห็นบ่เนาะเลขหยังเนาะ
1101เหมือนเลข 7นะข้างหน้า
อ๋ออ่ะเดี๋ยวขยายดู
ก็ไม่รู้เลยพี่ต้องขยายเอา
ขยายแล้ว
ๆก็พี่ทัศน์ถึงให้เอา7มา
ขยายดู
ถ้าเอา7มาไว้ข้างหน้าฮะ
ครับ เห็นไหมครับตัวเล็กนิดเดียว
ผมว่าคล้ายๆเลข
มันขีดยาวเนาะมันขีดยาว
เห็นแต่ข้างหลัง
เหมือนเลข 7
เห็นอยู่ค่ะพี่ทัศน์เห็นอยู่
ครับ
โอ้ยาในโทรศัพท์
เหมือน 7101ผม
1101ค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ว่า เนาะ
อ่ะให้ FC ดู
เห็นอยู่ค่ะเป็น 101นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ขยายขยาย
1101
เห็นบ่เนาะ
แต่มันยาวเหมือนจะเป็นเลข7
อันนี้คือ
ครับอันนี้ก็ผมเลยให้
ที่ฝันเนาะ
พิจารณาดู
จับเป็น7ตัวนะ
1กับ 7จะเป็น
ค่ะ
หนึ่ง
ตัวเดียวกันเนาะพูดถึง
ก็อันนี้คือให้ดูที่
อืม
เรื่อง
ด้านหลังรูปหลวงปู่นะคะ
ข้างหลัง เดี๋ยว FC ทำไมเขายื่นให้ดูข้างหลังไม่รู้ตัวอะไรแต่ต้อง
ค่ะ
อ่ะเลียวบ่เห็นดอก
ฟังแอดมินเขาพูดด้วยครับการดู
ค่ะใช่เพราะว่ามัน
ฟังเอาเสียงเอา
ยูทูบ
ตัวเล็ก
ครับมันตัวเล็กนิดเดียว
ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ
ฟังเอาเสียงเด้อค่ะเลียวบ่เห็น
เท่าเส้นผม
1101นะครับผม 1101
แต่เป็นรูปหลวงปู่ใช่ไหมคะ
ครับ
1101
ครับผม
คือท่านจะ
ใน
นั่งยื่นยาแก้ไอ ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วในความฝันท่านก็ยื่นให้อยู่ เอาอยู่ทนำตัวเรียบจื้น
อื
เอายาไปทาแผล
ม
ผมก็ดูก็เห็นรูปนี้
ค่ะ
แต่รูปนี้ ฝันปุ๊บผมก็ไปเอามาพอดี ครับเอามาตั้งแต่ต่องวด
ในรูปก็เป็นรูปที่ปู่ยื่นยาใช่ไหมคะ
ครับยื่นยา
อ๋อค่ะ
น่าจะเป็นยาแก้ไอ แต่ดูไปอีกทีหนึ่งก็เหมือนกับ
ค่ะ
แอลกอฮอล์ ยาทาแผล
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่อันนี้ก็ แนวทางเลขผิดถูกก็ธรรมดาเนาะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ปกติ
ค่ะ
เป็น
ผิดก็เอาใหม่ถูกก็ดีใจเพราะหลวงปู่ให้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ครับเพราะฝันแบบนี้ก็ต้องบอกแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าในฝันคือปู่ยื่น
ครับยื่นรูปนี้ให้แทนยา
อืม
ก็ท่านยื่นยาให้แล้วท่านบอกว่าเอายัวนี่โต
ค่ะ
เธอทนำเรียบจื้น
ค่ะ
ก็เอาอันนี้ไป
พอดี
ทำเป็นยาทาแผล
พี่ทัศน์ก็มาเห็นตัวเลขอยู่ด้านหลังรูปนี้พอดี
ครับอันนี้ก็ เคยฟันตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเลขเนี่ยมันออกผมจำไม่ได้
ครับ
ครับ ต้องดูย้อนหลัง
ค่ะ ก็ตามนี้
ก็จะ
ก็ที่
เนาะ
ตามนี้เนาะสรุปตัวเลขเนาะค่ะพี่
ผมเขียนก็คือแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
ทัศน์เนาะ
ครับ
อัน
นี่เนาะ
ก็สรุป
นี้จะเห็น
ค่ะเลข
ตัวเลขก็คือ
ชัด
นี่นะคะตัวเลขนะคะ
1101แต่หนึ่งนี้ผมให้เอา7ขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งเป็นเลข7
1กับ 7ตัวเดียวกันเนาะพี่
ค่ะ
เพราะเลขทางนี้มันตวัด
เนาะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ ตวัดคล้ายเลข 7ก็เลยให้เอาแบบนี้
ก็จะเป็น 1101นะคะแล้วก็827นะคะ
1101
ครับ
827 แล้วก็ 170 นะครับผมท่านผู้ชม
เข้ามา แคปหน้าจอนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
827 คือเลขตามงวดที่แล้วเด้อค่ะ
ครับแต่ถ้าเลขหลวงปู่จริงๆนะ ถ้าหลวงปู่ให้เป็นตัวเลขในความฝันถ้าท่านให้เลขหนึ่งอย่าไปเอาเลขหนึ่ง
อืม
มันจะเป็น7กับ4ครับเลข 7เลข4ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้า
อันนี้ก็
สรุปตัวเลขพี่ทัศน์นะ
ตามหลวงปู่
ประมาณนี้เนาะตัวเลข
คะท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
1101กับ 827
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ขึ้นก็ 71ครับแล้วก็เลขทูป
ครับ
เลขทูป
714
ก็ยังติด 7117
714
ครับก็ติด71เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
เสียดายแต่ผมไปโดนมัน ผมจุดในบันได6ขั้นเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ บันได6ขั้นตรงนั้น มันจะมี บันไดขั้นที่2ที่ผมจุดก็จะแตะอยู่ตรงนั้น ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากแล้วเนาะ
อ่ะโอเคเนาะ ในสุดท้าย
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ฝาก FC ทุกๆท่านที่ดูชมทุกๆช่องโอ้หลายช่องไม่รู้ช่องไหนบ้าง
ค่ะ
หลายช่องมาก
ครับ
ครับก็ขอให้ท่านติดตามเยอะๆแล้วก็กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนี้ก็มีคุณทัศน์เฝ้าอยู่
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้ามา ขอพรหลวงปู่ก็ไม่เห็นผมก็เข้ามาข้างหลังได้เลย
ค่ะ
ครับก็ ขึ้นไปบนกระท่อมแล้วกราบไหว้ขอพร
ค่ะ
ตามที่เราต้องการ ครับแล้วก็ขอให้ FC ได้ร่ำรวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวย
ครับ
ค่ะ
เงินทองคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็ขอบคุณ แอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารไว้ท่าน เจริญรุ่งเรืองเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงิน
สา
สา
ทองสา
ธุครับสาธุ
ธุ
ธุครับ
สาธุสาธุ
ขอบคุณพี่ทัศน์นะคะ
อ่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ